ตอนทิ้งไม่คิดบีมวรานิษฐ์เลี้ยงคนเดียวตั้งแต่ 4 เดือน กลายเป็นซิงเกิลมัมแบบตั้งใจสำหรับสาวบีมวรานิษฐ์ลูกของดีดอกมะดันตลกชื่อดังที่จากไปเมื่อหลายปีก่อน หลังจากตั้งท้องกับแฟนนอกวงการ แต่ไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตร่วมกันเป็นครอบครัวได้ และตอนนี้สาวบีมกลายเป็นซิงเกิลมัมแบบเต็มตัว เลี้ยงลูกชายน้องโซ คนเดียว เมื่อถามถึงพ่อของลูกชายว่าได้มีการส่งเสียหรือไม่ หรือได้พบกันหรือไม่ ซึ่งสาวบีมเปิดแบบหมดใจว่าลูกเริ่มรู้เรื่องแล้ว เคยถามถึงพ่อไหม ไม่ค่ะ แต่ว่าเขาก็อยู่ในวัยที่เขารู้ว่าคนนี้เป็นป้าป๋า นี่คือพ่อแม่ลูก เขาไม่เคยถามค่ะ มีเตรียมคำตอบไว้บ้างไหม ถ้าถามถึงคุณพ่อ บีมบอกว่าก็คิดไว้ค่ะว่าพอถึงวัยหนึ่งที่เขาถาม เราต้องดูว่าในวัยนี้เราต้องใช้คำพูดอย่างไรให้เข้าใจ ทางคุณพ่อได้ติดต่อมาอยากพบเจอลูกบ้างไหม ส่วนตัวบีมไม่อยากให้เจอในเวลานี้ด้วยค่ะ เพราะว่าไม่อยากให้ลูกสับสน ว่าทำไมพ่อแม่ไม่อยู่ด้วยกัน อยากให้เขาจำภาพที่มีคุณยาย มีแม่ น้า และตัวของเขาเอง แต่พอถึงวัยหนึ่งที่เข้าโรงเรียนแล้ว ต้องดูต่อไปว่าเขาจะถามเราว่าอย่างไร แต่เขาก็มีติดต่อมาบอกว่าอยากเจอลูก แต่พอบีมบอกว่าไม่พร้อม เขาก็ไม่ได้เซาซีอะไร ก็หายเงียบกันไปเป็นปีแล้วค่ะ ไม่คุยเรื่องลูกกันบ้างเหรอ ค่ะ ไม่ได้คุยกันเลยค่ะ ถ้าคุยก็คุยกันทางไลน์ ล่าสุดก็คุยกันช่วงวันเกิดลูก เขาอยากเจอแต่เรายังไม่พร้อม เพราะเราก็ชัดเจน เราจะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว เราจะเลี้ยงเอง มันหนักแค่ไหนกับการเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ก็เหนื่อยนะ แต่เป็นการเหนื่อยที่มีความสุข บีมคิดว่าตัวเองโชคดีในหลาย ๆ เรื่อง เพราะครอบครัวแต่ละครอบครัวมันไม่มีอะไรที่จะบอกได้ว่าเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์ แต่อันนี้เป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบในของเรา มันเป็นความเหนื่อยแต่ก็เป็นความสุขของเรา เราก็จะสตรองในแบบของเราไป มีค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงลูกเยอะไหม เยอะนะคะ ในการเลี้ยงเด็กคนหนึ่งค่าใช้จ่ายเยอะมาก แต่เราก็ต้องทำค่ะ ต้องดูแลกันไป เพราะเขาเป็นพลัง เป็นกำลังใจ เป็นทุกๆอย่างของเรา ก่อนหน้านี้เคยคิดไหมว่าจะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวได้ บีมบอกว่าทุกๆคนที่เป็นแม่เขาทำหน้าที่ได้ดีที่สุดเท่าที่ตัวเขาจะทำได้ค่ะ ในตัวบีมคิดว่าบีมทำดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ เพราะมันไม่สามารถมีอะไรที่จะบอกได้ว่าคนนี้เป็นแม่ที่ดีกว่าอยู่แล้ว เพราะเวลาที่เรารักใครสักคน เราจะรักแบบไม่มีเงื่อนไข และทำได้ทุกอย่าง แต่รู้สึกว่าถ้ามีความรักอีกครั้งต้องดี แม้ว่าเราจะเป็นคุณแม่ลูกติด เราก็เลือกมาก และเลือกมากกว่าเดิม เพราะต้องถูกใจลูกและทางครอบครัว ถ้าเข้ามาต้องเพิ่มเป็นโบนัสให้กับชีวิต ไม่ใช่เข้ามาแบบทะเลาะ กลุ้มใจอีกไม่เอาแล้ว จึงรู้สึกว่ายากไม่ค่อยผ่านเกณฑ์มันมีน้อย มีใครเข้ามาบ้างไหม มันก็มีนะคะเข้ามาคุยไลน์แต่เราก็จะตัดบทไปเลย ไม่มีเวลาค่ะ ชวนทานข้าวก็ไม่ว่างค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก socialnewupdate.com ขอบคุณค่ะ